สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเบญจรัตน์ ลมรักศักดิ์เป็นตัวแทนของห้องมสามทับแปดวันนี้ห้องมสามทับแปดจะมาแสดงละครนอกเรื่องไกรทองตอนนางวิมาลาตามไกรทองจากถ้ำเรื่องย่อกาลครั้งหนึ่งไกรทองหวนคิดถึงนางวิมาลาเพราะความงามของนางจึงได้นางเป็นภรรยาอีกคน จึงไปหาที่อยู่กินด้วยกันโดยทำพิธีทำให้นางยังคงร่างเป็นมนุษย์แม้ออกนอกถ้ำทอง นางตะเภาแก้วและนางตะเภาทองจับได้ว่าสามีไปมาไปมาหาสู่นางจะเข้จึงไปหาเรื่องกับนางในร่างมนุษย์ จนนางวิมาลาทนไม่ไหวกลายร่างเป็นจระเข้และไกรทองต้องออกมาห้ามไม่ให้เมียตีกัน และจามต้องอำลาจากนางวิมาลาด้วยใจอาวรณ์สุดท้ายไกรทองก็ปรับความเข้าใจของทั้งสองฝ่าย และอยู่ด้วยกันอย่างสันติเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
ณ ถ้ำใต้น้ำ วันเอ่ยวันหนึ่งให้คิดคำนึงถึงบ้าง แต่กูมาอยู่ด้วยก็ช้านาน สักกี่วันวานไม่แจ้งใจ ด้วยคูหาสว่างอยู่อย่างนั้น จะสำคัญวันคืนก็ไม่ได้ แค่คิดคะแนนึกตรึงไตร เห็นจะได้สักเจ็ดวันมา ป่านนี้น้องสองคนจะบ่นถึง วันนี้จึงสั่งละเป็นหนักหนา ตัวกูหลงอยู่ด้วยกุมภา จะเสื่อมเสียวิชาที่เรียนรู้ อย่าเลยจะชวนนางขึ้นไป เลี้ยงเป็นเมียไหวจะดีอยู่ ให้คนลือชื่อเราว่าเจ้าชู้ จะมีผู้สรรเสริญสืบไป
อืมนี่เราก็อยู่กับนางวิมาลามาสักพักหนึ่งแล้ว เห็นทีเมียทั้งสองเราจับได้เราถูกเอาตายแน่ งั้นเราพานางวิมาลาไปอยู่ด้วยจะดีกว่า นี่น้องวิมาลาจ๊ะไปอยู่บ้านพี่กันเถอะ
พี่ พี่จะบ้าหรือเปล่า พี่อย่าลืมนะน้องผัวน้องเป็นจระเข้
น้องอย่าพูดเรื่องอื่นเลย พี่พูดความจริงทั้งนั้นพี่ไม่ได้พาน้องไปอยู่ด้วย ถ้าน้องอยากไปพี่จะลงคาถาให้น้องเป็นจระเข้
พี่อะเราอะคนละเผ่าพันธุ์กัน พี่จะปล่อยให้น้องอับอายคนเดียวหรือไง
น้องรักของพี่พี่รู้ว่าน้องรักพี่นะ แต่หรือว่าน้องห่วงจระเข้หนุ่มๆของน้องล่ะถึงอยากไปกับพี่
นี่โทษทีเถอะพี่น่ะพี่ผ่านมาทั้งถ้ำพี่ก็รู้ว่าน้องเป็นคนยังไง พี่น่ะคงมีคาถาวิชาที่เรียนมาคงหมดแล้วมั้ง
นี่พี่ก็ไม่ได้ดีอะไรนักหรอกพี่ไม่ได้ซื่อเหมือนผัวกับเจ้านี่ที่มีคนเกรงกลัวไปทั่ว หรือว่าเจ้าอยากจะเห็นผัวของผัวผัวเก่าของเจ้าอยู่ที่ศาลาเทววัดล่ะ
สารอะไรข้าไม่สนหรอกนะข้าสนแค่ว่าคนที่อยู่หน้าข้าด่าว่าข้าเป็นนางพิษยามีผัวเป็นคนไม่พอยังมีผัวเป็นจระเข้อีก
นี่เจ้าเริ่มใหญ่แล้วนะ เจ้า ข้าดูเจ้ามามากพอแล้ว เจ้าอย่ามาท้าทายข้านะผู้หญิงปากร้าย พี่ไม่ได้โกรธพี่ไม่ได้พี่แค่หยอกน้องเล่นเฉยๆน้องอย่าร้องไห้ไปเลยนะ เจ้าให้พี่เถอะ
งั้นน้องก็ไม่ยอมอยู่ งั้นน้องจะยอมอยู่กับพี่ก็ได้ แต่หลังเมียพี่ทำอะไรบ้างน้องหรือเปล่าล่ะก็ไม่รู้
เมียเมียของพี่ไม่ทำอะไรน้องหรอกพี่แค่จะพาไปเป็นเพื่อนของเมียพี่เฉย
งั้นรอน้องแป๊บนึงน้องไปเก็บของก่อน
จึงลุกเข้าไปในห้อง จัดแจงสิ่งของจะตามผัว ผ้าผ่อนเงินทองของแต่งตัว แหวนหัวแหวน มุดทกครบครัน แล้วเลือกของรักใคร่ใส่กระสาบ มากมายสารพัดจัดสรร ผ้าทิพย์ดูห้องแก้วแพรวพรรณ เตียงสุวรรณเคยนอนแต่ก่อนมา เสียดายของต่างๆอย่างดีเสียดายดวงมณีในคูหา มีคุณแก่ฝูงกุมภาจะปรารถนาสิ่งใดก็สมคิด
นี่น้องรักถ้าน้องยังหวงข้าวหวงของอยู่น้องก็ไม่ต้องไปกับพี่ก็ได้นะไม่มีเวลาแล้วพี่ขอไปก่อนแล้วกัน
ใครบอกว่าน้องจะไม่ไปกับพี่ล่ะ พี่รอน้องแป๊บนึงนะน้องเก็บของเสร็จแล้ว
งั้นเราไปกันเถอะ
ณ ตลาดแห่งหนึ่งหนึ่ง
ข้าวหน่อยได้ไหมครับ กินข้าวหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณมากครับ นะครับ
เฮ้ยมึงว่าเมียใหม่ไกรทองน่ารักปะวะ
ไม่
ไม่เท่าไหร่ก็ไม่เห็นน่ารักเลยทำไมมันพาเข้าบ้านวะ เออไปดีกว่าเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นมนมนมมานี่หน่อยมานี่หน่อยมานี่หน่อย
อะไรนะยาย
เมื่อกี้บ่นพึมพำอะไรกันนั่งลงมาคุยกันก่อน เมื่อกี้บ่นอะไรกันได้ยินลูก
ไกรทองพาเมียใหม่เข้าบ้านยาย
สวยไหม
ไม่
สวยไหมยาย
ไม่
ไม่พูดดีมาเอาตังค์ไปเลย
โอ้โหยาย เอาจริงไหมยาย เอาจริงไหมเนี่ยไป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  ยาย ได้ตังค์กินขนมด้วย
นาง
เข้าไปหาอะไรแก
หลังจากนั้นนางตะเภาแก้วกับนางตะเภาทองก็เดินเข้ามา
แหมแหมแหม
อะไรพี่ยา
ร้อยพันพันปีไม่เคยทำไมเงินตลาดคือเขาพูดกันว่าไกรทองมันนะเขาผู้หญิงที่สารคามนะนางทองหลงน่ะ นางอ่ะนางเป็นเจ้าของคนอี
จริงเหรอจ๊ะยา
จริงจ้าไม่จริงคงไม่พูดหรอกนะ
ดูสิเจ้าไกรทองไหนบอกว่าจะหาอาจารย์กลับมาชูรักมาทำไมเป็นคนขี้โกหกแบบนี้หรือเจ้าไม่เกิดเรื่องก่อนแล้วค่อยมาว่าอีตะเภาแก้ว อีหน้าไหนมากับผัวข้าเห็นทีต้องหนุนหน้าซะหน่อยแหละ
ยายอย่าลืมเอาเงินไปใส่ในศพนะ
ศพก็ก่อนเหรอจ๊ะ
ศพยายแหละ
ฉันยังไม่ตายฉันอยู่คงอยู่กับพันจ้ะ
แจ๋วจวงอยู่ไหนแจ๋วจวงอยู่ไหนอะ แจ๋วจวงเร็วๆหน่อยสิข้ารอนะ
ณ ศาลาในสวน
ใครอยู่ข้างในนั้นน่ะเปิดประตูให้ข้าเดี๋ยวนี้นะอย่ามัวช้า
นั่นใครน่ะมาผลักประตูไม่เกรงใจกันบ้างเลย
ใครแหละพี่ไก่ทอง แหมแหมแหมหายไปไหนมาตั้งหลายวันให้เมียคอยน้อยไปเหรอ กลับบ้านมาแล้วทำไมถึงไม่เข้าบ้าน
พี่คิดว่าพี่จะไปบวชกับพระอาจารย์แต่ว่าพี่คิดพี่คิด เป็นห่วงนางวิมาลาเมียของชาละวันพี่จึงพานางกลับมาวันนี้ด้วย
ทำไมทำไมท่านพี่ถึงไปเอานางคนนี้มาถ้าเป็นคนน้องข้าจะไม่ว่าเลยนี่มันเมียจระเข้ศัตรูกับเรานะพี่คิดดีแล้วหรอ
นี่ก็นางมือสองก็มาด่าข้าทำเหมือนข้าเป็นบ้าข้าจูงจมูกผัวเจ้ามาหรือไงผัวเจ้านั่นแหละที่มาวุ่นวายกับข้า
เดิมทีผัวมึงอ้ายกุมภา ขึ้นมาคาข้ากูลงไป แล้วจำแลงแปลงตัวเป็นมนุษย์ ฉวดฉุนยุบมือถือไหล่ จำเป็นเสียตัวด้วยกลัวภัย ทูลได้จงจิตไปติดตาม ไม่เหมือนอีอุบาทว์ชาติกุมภี ตัวกะลีกะลำสำส่อน ลอยหน้าลอยตาว่าข้างาม แต่จริงคิด แต่จริงติดตามผัวกูมา กูจะว่าให้สาสมใจ อีจังไรร้อยแปดเพศสยา แม้ไม่เข็ดหลาบยังหลาบช้า จะให้ข้ากูตบไสคอไขคอไป
เฮ้ยอีเพศตัวชยันนี่ช่างปากกล้าหน้าด้านเสียจริง หน้าจิกหัวมาตบเสีย เป็นตัวตบมัน
พวกเจ้านี่จริงๆเลยโตเป็นโตกันเป็นควายแล้วยังเล่น ยังตีกันแต่กับเด็กไปได้ไม่อายกันบ้างเลยเหรอ
เจ้าข้าเจ้าเจ้ากล้าว่าพวกข้าเหรอ เจ้านี่เกลียดเสือไอ้วัวกลัวหรือไง มันก็คนเหมือนกันเราก็คนคิดว่ามันจะกลัวหรือไง
เถียงสามีว่าไม่กลัวเรื่องตบตีแต่แอบมาเป็นภรรยาน้อย คิดว่าจะพ้นมือข้าเหรอ
อีเมียน้อย
ไม่เอาตัวข้า กูไม่
ช่างกล้าด่าบ่าวข้าหรือ มาถึงวะ
หลังจากนั้นนางวิมาลาก็ถอดแหวนและผ้ายันต์และเดินออกไป
มันไปไหนของมันน่ะ ท่านพี่เอาเมียอะไรมาเนี่ย
เป็นชาละวัน
จะกล้าพูดเนาะเอาเมียน้อยมายังจะกล้าพูดแบบนี้
วิ่งตะบะตะบะตะละบะ
หลังจากนั้น นางวิมาลาก็แปลงเป็นจระเข้ขึ้นมาไล่กัด
จนลานลื่นล้ม หน้าเหวหาย นางขึ้นต้นไม้มีอมตะกาย ปีนป่ายไม่ถนัดพลัดลงมา บางเรียกพวกพ้องร้องให้ช่วย
วิ่งตะต๊ะตะบะตะละบะ
เจ็บป่วยลำบากลากขา
จนลานลื่นล้ม
สิ้นกำลังลงนั่งภาวนา
เห็นภาพ หาย บางขึ้นต้นไม้
ปอขอปอปาว่าเพื่อนไป
อมตะกาย
ปีนป่ายไม่สายพัด
ข้าเตือนพวกเจ้าแล้วนะพวกเจ้าไม่ฟังเองเรื่องนี้ข้าขอไม่เกี่ยวละกันอ้าว
พลัดลงมา บางเรียกพวกพ้องร้องให้ช่วย เจ็บป่วยลำบากลากขา สิ้นกำลังลงนั่งภาวนา กอดข้อกอดเข่าว่าเรื่อยไป
พี่เตือนพี่เตือนเจ้าแล้วนะเจ้าไม่ฟังเองนะเรื่องนี้พี่ขอไม่เกี่ยวข้องด้วยละกัน
หลังจากนั้นนางวิมาลา โศกเศร้าและเสียใจและเก็บตัวอยู่ในห้อง
แหมแหมแหม หายหัวไปไหนมาตั้งหลายวันไม่มีละครน้อยไปหรอถึงบ้านแล้วทำไมเจ้าถึงไม่กลับบ้าน
น้องรักของพี่ เอ่อพี่ พี่คิดจะไปบวชกับพระอาจารย์แต่พี่ก็เป็นห่วงนางวิมาลาผัวของ
ว่านางวิมาลาเป็นผัวของใคร
นางวิลา
เอาไหม เอา
หลังจากนั้นนางวิมาลาก็แปลงเป็นจระเข้เข้ามาไล่กัด
วิ่งปะทะต่างๆอลหม่าน ลนลานลื่นล้ม เสียงข้าหาย บางสิ้นต้นไม้ใน ในสำราญปีนป่ายให้สำลัก สำลักลงมา น้ำเลือดท่วมท้องร้องให้ช่วย เจ็บป่วยทำป่าหญ้าผา สิ้นกำลังลงนั่งภาวนา กอดข้อกอดเข่าว่าด้วยใจ
พี่เตือนพี่เตือนเจ้าแล้วนะเจ้าไม่ฟังเองนะเรื่องนี้พี่ขอไม่เกี่ยวข้องด้วยแล้วกัน
โอ้ยอ้วนเห็นแก่ตัว
พี่ไปแล้วนะ
และหลังจากนั้นนางวิมาลาก็เศร้าเสียใจ และก็คลานไปอยู่ในถ้ำและไม่กลับมาอีกเลย